สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า คอลัมน์กวนน้ำให้ใส มานำเสนอครับ คุณหมอพรทิพย์ คือเหยื่อของนางนกต่อและญาติส้มเน่า กรณีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สวถูกคุกคามจากชายในร้านอาหารที่ประเทศไอซ์แลนด์ ระหว่างเดินทางไปพักผ่อนส่วนตัว ล่าสุด มีข้อมูลสำคัญที่ยืนยันว่า คุณหมอพรทิพย์คือเหยื่อ ถูกนางนกต่อที่เป็นญาติกับผู้ก่อเหตุชักชวนไปที่ร้านอาหารดังกล่าวเพื่อให้ญาติที่ฝักใฝ่ส้มเน่าขับรถไปที่ร้านเพื่อกระทำการคุกคามหมิ่นประมาทบูลลี่อัดคลิปเพื่อประจาน 1. คุณวัฒนาเสนอุดมเปิดเผยว่า มาครับเล่าสั้นๆได้ใจความเพิ่งวางสายจากทีมไอซ์แลนด์เมื่อสักครู่ แปลกใจกันไหมครับว่าทำไมนางเชฟรู้ว่าคุณหมอกำลังอยู่ที่ร้านในตอนนั้น ใช่ครับ มันมีนางกีบนกต่อคนไทย นางเจอคุณหมอที่ลากูนแช่น้ำร้อนแห่งหนึ่ง นางเข้าไปตีสนิทพูดคุยด้วยท่าทีที่เป็นมิตร แต่หารู้ไหมนางนี้กีบตัวแม่ เป็นคนสนิทนางเชฟใบ้ว่าอยู่ในกลุ่มเครือญาติครับ นางเข้าไปตีสนิทพูดคุยกันได้สักพักนางเลยแนะนำคุณหมอให้ไปทานร้านซูชิร้านนี้บอกว่าเป็นร้านคนไทย คุณหมอกับเพื่อนๆเลยไปที่ร้านนี้ หลังจากนางนกต่อคุยกับคุณหมอเสร็จนางก็โทรบอกนางเชฟซึ่งมีความกีบคลั่งการเมืองเป็นอย่างมากคนไทยในไอซ์แลนด์รู้ดีว่านางชังเจ้ามากโทรไปนางเชฟตามไปเจอคุณหมอที่ร้าน นางเชฟกีบคลั่งเลยตรงดิ่งไปที่ร้านโดยพลัน พร้อมอัดคลิปด่าคุณหมอด้วยความเกลี้ยกล่อมในระหว่างที่ขับรถไปลงโซเชียลให้เราได้เห็นและเป็นหลักฐานถึงพฤติกรรมการคุกคามคุณหมออย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนางรู้ว่าคุณหมออยู่ที่ร้านในตอนนั้นเพราะมันมี spy คือนางนกต่อตัวนี้นี่เอง สรุปคุณหมอคือเหยื่อของการคุกคามคนเห็นต่าง ของคนไทยคลั่งการเมืองกลุ่มหนึ่งในต่างแดนครับ 2. คุณหมอพรทิพย์เพิ่งทราบภายหลังยืนยันว่าข้อมูลสอดรับกับที่ได้เจอผู้หญิงที่ลากูนแช่น้ำร้อนจริง และแปลกใจว่าทำไมไปร้านอาหารแล้วเขารู้ว่าตนเองเดินทางไปเพราะไปแป๊บเดียว 3. ล่าสุด Top News ได้เปิดเผยภาพถ่ายความสัมพันธ์ของบุคคลที่เป็นนางนกต่อที่เข้าไปพูดคุยตีสนิทกับคุณหมอพรทิพย์ที่ลากูนแช่น้ำร้อน เป็นภาพถ่ายที่นางนกต่อถ่ายร่วมกับผู้ก่อเหตุที่เป็นญาติกัน 4. น่าสะท้อนใจมาก คุณหมอพรทิพย์เห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ไปเจอในต่างแดน ได้รับคำแนะนำให้ไปร้านอาหาร บอกว่าเป็นคนไทย ก็จึงตั้งใจแวะไป โดยไม่รู้ว่าถูกล่อลวงเข้าไปติดกับ กลุ่มคนใจทรามระยำสุดขีด 5. สอดรับกับข้อมูลที่ชัดเจนต่อมาในภายหลัง คนคุกคามไม่ใช่เจ้าของร้าน แต่อ้างว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วไปไล่ลูกค้า โดยเจตนาวางแผนจะมาคุกคาม มีคลิปไลฟ์ตั้งแต่ขณะขับรถ มีการเช็คว่าหมอพรทิพย์จะไปที่ร้านหรือเปล่า อ้างว่าได้ข่าวว่าคุณหมอจะไปหาร้านซูชิแถวนั้น มีบอกจะขับรถชนด้วย นี่คือการตั้งใจไปข่มขู่คุกคามโดยมีเจตนาชัดเจน ไม่ใช่ว่าบังเอิญมาเป็นลูกค้าแล้วบังเอิญเจอถึงไปไล่ด้วยบันดาลโทสะ 6. คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ได้มีการหารือถึงกรณีนี้ นายสมชายแสวงการสวฐานะประธานเปิดเผยว่า ได้นำคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่จำนวน3คลิปมาพิจารณาซึ่งรวมถึงคลิปที่พบการข่มขู่จะฆ่าด้วย แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่ได้เห็นคลิปข่มขู่แล้วพบว่าตกใจ ในฐานะกรรมาธิการมองว่าเป็นการกระทบสิทธิมนุษยชนดังนั้นจึงมีมติคือส่งหนังสือถึงปลัดกระทรวงการต่างประเทศทูตไทยในกรุงโคเปนเฮเกนเดนมาร์กที่ดูแลพื้นที่ไอซ์แลนด์เพื่อให้รายละเอียดต่อข้อเท็จจริงและข้อกังวลของกรรมาธิการรวมถึงส่งหนังสือไปยังกงสุลกิตติมศักดิ์ประธานรัฐสภาไอซ์แลนด์บอร์ดการท่องเที่ยวไอซ์แลนด์เป็นต้น เพื่อให้พิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้นในกรณีดังกล่าว กรรมาธิการเตรียมร่างหนังสือร้องทุกข์เพื่อให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์พิจารณาเพื่อให้ยื่นดำเนินคดีเพราะกรณีที่เกิดขึ้นนั้นพบว่ามีความผิดตามกฎหมายไทยหลายฉบับเช่นพรบคอมพิวเตอร์ประมวลกฎหมายอาญาในหลายมาตรา แม้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์จะยึดธรรมะและให้ธรรมะจัดการและไม่ประสงค์ฟ้องร้องแต่กรรมาธิการเห็นว่า กรณีดังกล่าวอาจจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดการคุกคามสมาชิกรัฐสภาเนื่องจากความเห็นต่างทางการเมืองได้ เพราะในการชี้แจงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ระบุว่าไม่รู้จักชายดังกล่าวเป็นการส่วนตัวและสิ่งที่ถูกกระทำนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่นอนเนื่องจากรายละเอียดของคลิปที่ชายคนดังกล่าวเผยแพร่ สะท้อนถึงความเชื่อทางการเมืองที่อาจได้รับอิทธิพลจากการเมืองบางกลุ่มสวสมชายกล่าว 7. ในโลกโซเชียลปรากฏว่ากลุ่มแนวร่วมม็อบ3นิ้วกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลบางส่วนได้แสดงออกถึงการสนับสนุนฝ่ายที่คุกคามอย่างหยาบช้า บางส่วนถึงขนาดแชร์ข้อมูลเท็จโดยปราศจากหลักฐานให้ร้ายคุณหญิงพรทิพย์ตั้งแต่สมัยทำหน้าที่ในช่วงเหตุการณ์สึนามิ ประเด็นนี้สวสมชายได้ให้ข้อมูลและสะท้อนความจริง ที่สังคมควรรับทราบไม่ใช่เสพแต่ข่าวเท็จ สวสมชายระบุว่าก่อนหน้านั้นผมไม่เคยรู้จักคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เป็นการส่วนตัวมาก่อน เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเมื่อช่วงเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 2547 คุณหญิงหมอพรทิพย์ลงไปลุยทำงานสึนามิ ระดมสรรพกำลังช่วยตรวจสอบพิสูจน์อัตลักษณ์ศพนิรนามทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมากมายหลายพันศพ คนยุโรปและทั่วโลกนับถือคุณหมอ ซึ่งเป็นทั้งญาติผู้สูญหายและในระดับรัฐบาลขอบคุณและชื่นชมในความทุ่มเทเสียสละของคุณหญิงหมออย่างยิ่ง ผมจำเหตุการณ์สึนามิในครั้งนั้นได้ดี เพราะเป็นผู้นำทีมร่วมด้วยช่วยกัน ลงไปร่วมช่วยผู้ประสบภัย ค้นหาศพ และร่วมสร้างบ้านน็อกดาวน์ จึงได้พบและรู้จักคุณหมอครั้งแรกที่นั่นที่วัดย่านยาว ซึ่งคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นศพนิรนามที่ต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์หลายร้อยหลายพันศพ ช่วงนั้นทราบข่าวจากสื่อว่า คุณหมอและทีมพิสูจน์อัตลักษณ์ต้องการกล้องถ่ายรูปความคมชัดสูง 10 หรือ 20 ล้านพิกเซลในสมัยนั้น ผมจึงได้ประสานกับผู้บริหารยูคอมและร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อจัดหาและร่วมส่งมอบให้ทีมงานนิติวิทยาศาสตร์ของคุณหมอ ร่วมสนับสนุนงานดังกล่าวด้วยความศรัทธาในทันที วันนี้เห็นสิ่งที่คุณหมอเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติและโลกแล้ว ถูกกระทำเช่นนี้แล้ว รับไม่ได้ครับ เพราะเทียบชั้นกันไม่ได้เลยกับเด็กทำครัวคนหนึ่งที่ไอซ์แลนด์ ไม่เคยสร้างผลงานใดๆให้ประเทศชาติ กลับมีพฤติกรรมต่ำๆออกมาในคลิปที่คุกคามขับไล่ออกจากร้าน ด้วยความคลั่งไคล้การเมืองสุดโต่งแบบนั้น ส่วนตัวผมถือว่าหยาบช้าต่ำชั้นมากครับ เพราะถ้านับคุณค่าคนกันแล้ว คนละระดับคนละโลกกันเลยครับ ขอให้กำลังใจคุณหมอพรทิพย์ ขอประณามความต่ำช้าในจิตใจของคนที่วางแผนกระทำอย่างไร้ความเป็นคน สารส้ม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.